วันนี้มีเทคนิคการทำผัดมาม่าผัดซีอิ๊วอยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูกันครับ เริ่มต้นเลยครับ วันนี้ใช้เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของ 2 ห่อนะครับ แกะลงไปแช่น้ำเปล่าปกติเนี่ยแหละครับ รอจนกว่าเขาจะนิ่ม นำเนื้อหมูมาแล้วก็โรยน้ำตาลทรายลงไปครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำมันในซองไวๆนี่แหละครับ น้ำมันเจียวเนี่ยลงไปคลุกได้เลยครับ จะเพิ่มให้มีความหอมของน้ำมันเจียวเพิ่มขึ้นเลยครับ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ วันนี้ใช้เป็นสันคอหมูนะครับ หมูก็จะนุ่มแล้วก็มีมันแทรกด้วยนะครับ เอาลองไปทำกันดูนะครับ ผมว่าถูกใจกันแน่ๆ เริ่มตั้งกระทะเลยครับ ใส่กระเทียมสับลงไปก่อนเลยนะครับ ผัดกระเทียมสับเขาให้หอมก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหมูที่เราหมักไว้เนี่ยครับ ลงไปผัดได้เลย หมูเริ่มสุกแล้วครับ ก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปอีกประมาณ 3 ฟองครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ ใครจะใส่ 2 ก็ได้ครับ วันนี้ต้องออปชั่นพิเศษสุดเลยครับ แล้วก็ผัดไข่เขาให้เริ่มเซ็ตตัวเลยครับ ตามด้วยเส้นไวๆที่แช่น้ำไว้นะครับ แล้วก็ซอสหอยนางรมลงไปเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ ซอสซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ผงในซองไวๆนะครับ คงงงใช่ไหมครับ ว่าทำไมเชฟถึงบอกว่ามาม่าที่แท้ใช้เส้นไวๆ ก็มันพูดติดปากกันครับ หลายๆคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ อย่าคิดมากครับ แล้วก็ใส่ผักคะน้าลงไปได้เลยครับ ผัดผักคะน้าให้สุกให้หมดเลยนะครับ เส้นไวๆที่แช่น้ำเปล่าไว้เฉยๆเนี่ย พอเอามาผัดอย่างนี้แล้ว เขาก็จะมีความเหนียวนุ่มลงตัวกำลังดีเลยนะครับ โรยพริกไทยเพิ่มความหอมลงไปอีกเล็กน้อยครับ 1 ห่อไม่เคยพอ 2 ห่อกินไม่หมด เหมือนกันทุกคนไหมครับ ลองทำตามกันดูครับ